ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนบททดสอบ และโอกาสแห่งการเติบโต เดือนนับเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภดวงดาวบ่งชี้ถึงการเคลื่อนตัวที่จะนำมา ซึ่งโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในช่วงต้นปีคุณจะได้เผชิญกับสถานการณ์ที่กระตุ้นให้ต้องปรับตัวและพัฒนาตนเองในหลายด้านแม้อาจรู้สึกกดดันในบางช่วงแต่สิ่งเหล่านี้ จะเป็นบันไดนำไปสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว ด้านการงาน ในแง่ของการทำงานเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับชาวราศีพฤษภ โดยเฉพาะในสัปดาห์แรกของเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับงานเร่งด่วน ที่เข้ามาพร้อมกันหลายชิ้น ทำให้รู้สึกกดดันและเครียดอย่างไรก็ตามนี่คือโอกาสที่จะแสดงความสามารถให้ผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานได้เห็นการจัดการงานอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงนี้จะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอนาคต สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ ที่น่าสนใจการเจรจาต่อรอง จะเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ควรตรวจสอบรายละเอียดของข้อตกลงอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน จะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนขยายกิจการหรือเริ่มโครงการใหม่ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้จะมีทั้งรายรับและรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น โดยในช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวแต่จะได้รับการชดเชยด้วยรายได้พิเศษ ที่เข้ามาในช่วงกลางเดือนสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะเริ่มดีขึ้นหลังจากวันที่ 15 เป็นต้นไป โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพหรือไลฟ์สไตล์ การลงทุนในเดือนนี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริงควรเน้นการเก็บออม และการลงทุนในรูปแบบที่มีความเสี่ยงต่ำการวางแผนการเงินระยะยาวจะเป็นประโยชน์มากในช่วงนี้ ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจค้าขายเดือนนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของลูกค้าการปรับกลยุทธ์การตลาดและการบริการให้ตรงกับความต้องการของตลาดจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือน จะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเปิดตัวสินค้าใหม่หรือจัดโปรโมชั่นพิเศษ ยอดขายโดยรวมจะเติบโตขึ้นประมาณ 20% เมื่อเทียบกับเดือนก่อน โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน ที่จะมีกระแสความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าประจำจะช่วยสร้างฐานรายได้ที่มั่นคง ควรให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขาย และการรักษาคุณภาพของสินค้า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่ส่งผลต่อชีวิตของชาวราศีพฤษภการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือธุรกิจ จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ แม้ในตอนแรกอาจรู้สึกไม่มั่นใจ แต่การเปิดใจยอมรับและปรับตัวจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี ในช่วงกลางเดือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการลงทุนอาจได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจในการร่วมลงทุน หรือขยายกิจการควรพิจารณาอย่างรอบคอบและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนระยะยาว ทั้งในด้านการงานและการเงินการพบปะกับบุคคลสำคัญจะนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ คำแนะนำพิเศษ 1. ควรระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับการเงินในช่วงต้นเดือน 2. เน้นการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงาน 3. รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน 4. สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ทางธุรกิจ 5. วางแผนการเงินและการลงทุนอย่างรอบคอบ สรุป เดือนจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีพฤษภแม้จะมีความท้าทายในบางช่วงแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดี จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ทั้งในด้านการงานการเงินและการค้าขาย ในเดือนที่จะถึงนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตทางด้านความรักที่น่าสนใจ เนื่องจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีพฤษภจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สร้างความสมดุลให้กับชีวิตรักส่งผลให้เกิดพลังงานด้านบวกในเรื่องความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตร่วมกันกับคนรักความสัมพันธ์ที่ผ่านการบ่มเพาะมานานจะแข็งแกร่งขึ้นคู่รักจะเข้าใจกันมากขึ้นผ่านการสื่อสารที่เปิดกว้างและจริงใจ อาจมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านการลงทุน หรือการวางแผนครอบครัวช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้างแต่ด้วยความใจเย็นและเหตุผลที่ดีของชาวราศีพฤษภทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีคู่รักที่ผ่าน ช่วงเวลาท้าทายมาด้วยกันจะพบว่าความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ควรใช้เวลาคุณภาพร่วมกันให้มากขึ้น อาจวางแผนท่องเที่ยว นั้นสั้นหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกัน ส่วนชาวราศีพฤษภที่โสดจะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ ดวงดาวส่งเสริมให้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในสถานที่ที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน ที่จะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆผ่านงานสังคม หรือการทำงานคนที่กำลังคุยกันอายุจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนตัดสินใจผูกมัด ช่วงปลายเดือนอาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจมากกว่าหนึ่ง ให้ใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกเป็นตัวช่วยตัดสินใจอย่ารีบร้อนจนเกินไป ทั้งนี้ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและความรักอย่าละเลยการดูแลตัวเอง และการพัฒนาตนเอง เพราะเมื่อเรามีความสุขกับตัวเองความรักที่ดีก็จะตามมาเองชาวราศีพฤษภควรใช้ความมั่นคง และความอดทนที่มีอยู่ในตัวให้เป็นประโยชน์ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน หากมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆให้ใช้การสื่อสารที่จริงใจและการรับฟังอย่างเข้าใจเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหา เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีพฤษภขอเพียงเปิดใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับความรักที่เข้ามา โชคดีจะเข้าข้างคุณในเรื่องความรักตลอดทั้งเดือน